หลายๆ คนคงมีปัญหาเรื่องการทำความสะอาดกระเป๋ารองเท้าแล้วก็เครื่องหนังของตัวเอง โดยเฉพาะนะใครที่มีสินค้าแบรนด์เนมอะแล้วไม่รู้ว่าเราจะทำความสะอาดยังไง แล้วเราจะมีน้ำยาอะไรที่ทำความสะอาดที่แบบเหมาะกับประเภทหนังต่างๆ ได้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยรายการปูปะเป่านะจะพาทุกๆ คนน่ะมาที่บริษัท Real2Brand มาดูซิว่าเราจะมาพบกับช่างผู้เชี่ยวชาญแล้วช่างเขาเนี่ยใช้วิธีการทำความสะอาดกระเป๋าเครื่องหนังหรือแม้กระทั่งรองเท้าสุดหวงของทุกคนยังไงบ้าง วันนี้ปูมาบอกเคล็ดลับเดี๋ยวตามมาเลยทำรองเท้าอะไรอยู่อ่ะเนี่ยเห็นทำรองเท้าอยู่
รองเท้าแตะกุชชี่ครับ
รองเท้าแตะกุชชี่คู่นี้มันเป็นอะไร
ใส่มาแล้วมันหลุด
อ๋อ
กาวของเขาหลุดเราก็เคยทำเราก็เลยทำกาวแปะเข้าไปใหม่
กาวหลุด อ๋อ
แล้วก็เก็บรายละเอียด
การแปะกาวมันจะหลุดว่าเราจะมีเย็บนิดนึงให้มันแน่นด้วยไหม
ครับผม
แล้วคราบเหลืองเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใช้ทำความสะอาดให้มันขาวได้
ใช่ครับ
เราก็ต้องมีน้ำยาพิเศษ
น้ำยาไว้สำหรับทำความสะอาดด้วยแล้วก็พวกคราบพวกอะไรพวกนี้มันจะออก
ซึ่งมันจะทำความสะอาดได้มันจะไม่กัดหนังเท้าเสียน้ำยาทำความสะอาดตัวนี้ทำกับกระเป๋าหนังได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อได้ด้วยน้ำยาตัวนี้ดีมากเลยเดี๋ยวอันนี้ก็นี่ค่อยๆทำนะมันเห็นไหมคราบเหลืองเดี๋ยวถ้าเกิดเราได้ดูนะมันอาจจะทำให้มันขาวขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วน้ำยาตัวนี้มันมีขายที่บริษัท Real2Brand ไหม
มีครับ
ถ้าสนใจเดี๋ยวต้องติดต่อบริษัท Real2Brand ทีนี้วิธีการทำมันก็คงจะไม่ยากใช้วิธีการเช็ดเอา
ไม่ยากครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเราเย็บมากๆต้องมีการเย็บมีการอะไรต้องส่งมาที่นี่มั้ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะอ๋อโอ้ท่านผู้ชมนี่รองเท้ากุชชี่นะ มีการทำความสะอาดที่ตัวนี้ไปบ้างแล้วเห็นไหมลองซูมดูนะ ไอ้นี่ยังเป็นคราบดำๆอยู่ช่างอยู่ระหว่างการเช็ดทำความสะอาดคราบเหลืองได้ไหม เขาบอกว่าเช็ดได้นี่ด้านรองเท้าผู้ชายมันมีคราบดำๆอยู่ข้างในอ่ะช่างเหน่งอ่ะเขาได้ทำความสะอาดเช็ดไปแล้วนะทีนี้เราซื้อน้ำยามาทำความสะอาดด้วยตัวเองได้เพียงแต่ต้องว่ามีความรู้อ่ะก็ถ้าอยากรู้ว่าจะใช้น้ำยาตัวไหนก็ต้องปรึกษาที่บริษัท Real2Brand ช่างเหน่งมีประสบการณ์ที่นี่มากี่ปีแล้วเนี่ย
เกือบ20 ปีแล้วครับ
เกือบ20 ปีแล้วเพราะนั้นมีความเชี่ยวชาญมากเลยในแผนกเนี้ยช่างเหน่งได้ทำงานเกี่ยวกับอะไรบ้างอะ
ก็จะมีพวกทำสียาแนว
สีชนิดนี้จะต้องใช้กับกระเป๋าหนังประเภทนี้
ใช่ครับ
สีชนิดนี้ใช้กับผ้าสีชนิดนี้ใช้กับหนังแก้วหรือสีชนิดนึงใช้หนังกลับหนังนูบัก
ใช่ครับ
ซึ่งหนังในตลาดเนี่ยมันมีเยอะมากท่านผู้ชมนะเพราะนั้นเนี่ยเราจะใช้สีไม่ถูกกับประเภทมันมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็จะแก้ไขลำบากเลยครับก็คือกระเป๋าอาจจะเสียหายได้เลยแข็งด้วยกรอบ
หรอ กับประเภทหนังมันก็จะไม่ให้หนังมันเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมใช่ไหมอย่างเช่นหนังที่มันเป็นหนังขนๆเนี่ยเขาเรียกว่าหนั
ใช่ใช่ครับ กับรูป
งกลับหนังนูบักเวลาถ้าเราลงสีผิดประเภทไปมันเป็นยังไงแข็งแข็งแล้วก็ท่านผู้ชมอันนี้เรื่องสำคัญนะถ้าเกิดเราไม่แน่ใจนะส่งบริษัททำเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อมาทำเองนะบริษัทเราปรึกษาได้ที่บริษัทเรียนใจดีมากๆแผนกเนี้ยเป็นแผนกของช่างที่ทำสีแล้วก็
แข็ง
expert มากๆเลยนะสามารถให้คำปรึกษาได้แล้วที่สำคัญไม่ได้จบแผนกเดียวเดี๋ยวเราตามไปดูแผนกหนึ่งตามไปเลยกัน